สวัสดี ยามมื้อแลงของวันที่ 9 กุมภา 2566 เว้าจาภาษาชาวสวนยามมื้อแลงมื้อนี้มาเบิ่งสวนรอบๆข้างบ้านข้างเฮือน อันนี้เป็นสวนดอกไม้ มีกุหลาบ มีมะลิเนาะ กุหลาบและมะลิ นั่นมะนาว อันนี้มะนาวโห่นี่ ยามมันดกนี่แดงเต็มเลยนี่ อันนี้บักเขียบ ยามหน้ามันบ่เขียวปึ๊ดมองบ่ทะลุ เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งหมากม่วง บักม่วงพันธุ์เตี้ย ไปเบิ่งบักม่วงพันธุ์เตี้ย มันสิเห็นบ่ มันค่ำเหรอ เดี๋ยวมาถ่ายแต่ค่ำๆ มืดแหน่จักหน่อย เอา เบิ่งทางนี้ นี่ โอ้ย มืดจักหน่อย มืดจักหน่อย
ถ่ายอยู่บ่
ลองใส่ไฟฉายในเครื่องเบิ่ง นี่ สิเห็นหุงบ่ บัดนี้เปิดเบิ่ง เอาเด้อ บัดนี้เบิ่งใหม่แม่ใหญ่ เบิ่งใหม่ เบิ่งใหม่ ได้ไฟแล้ว นี่ เอา แจ่มครับ นี่ งามเลยนี่ บักม่วง พุ่น เห็นบ่ คักบ่ บาดนี้ชัดเลย ดกติดดินเลยครับ นั่น เอานี่หนึ่งต้น เอาไปเบิ่งอีกหนึ่งต้น น้ำดอกไม้พันธุ์เตี้ย เบิ่งอีก เบิ่งอีก เตี้ยเป็นตาสะออน นั่น เห็นบ่ ดกนับหน่วยบ่ถ้วนเลยเด้นี่ นี่ เห็นคักบ่ พุ่น บ่ต้องนับหน่วยเลย ดกคัก แต่ละต้นนี่ ตีให้ 30 ถึง 40 หน่วย เดาๆ เอานะ เออ แล้วบ้านนอกบ่ได้ขายแพง บ่ได้ชั่งกิโลจ้อย เพิ่นใส่กัน 3-4 หน่วย 20 ตั้งไว้หน้าบ้าน 3-4 หน่วย 20 บาทเท่านั้นพอ ไปตั้งอยู่ 3-4 ถุงอยู่หน้าเฮือน หมด งาม อ้าว สุดส่ำนี้ละ มืดละ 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 สวัสดีครับ ผู้ทั้งผุนมาทันเศร้าหดอยู่